น ดูที่ว่าเอาแบบง่ายๆมันเป็นยังไง มันยากตรงไหน มันยากตรงไหนเนี่ย ไม่ต้องต่ออะไรให้มันวุ่นวายนั่นแหละขึ้นเลยแบบนี้ ดูว่ามันจะเป็นยังไง เสียงก็ใช้เสียงของโทรศัพท์ไมค์ของโทรศัพท์ ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ
เสียงก็ใช้เสียงของโทรศัพท์ไมค์ของโทรศัพท์
อืม เช็คดูมันก็ไม่มีช็อตอะไรนะ
ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับเสียงก็ใช้เสียงของโทรศัพท์ไมค์ของโทรศัพท์ เช็คดูก็ไม่มีช็อตอะไรนะ
แต่เมื่อสักครู่นี้ขึ้นผ่าน ฟังก์ชัน แชร์หน้าจอ ทำไมมันมีเสียงช็อตตลอดเวลาเลย
ฟังก์ชัน แชร์หน้าจอ ทำไมมันมีเสียงช็อตตลอดเวลา
อันนี้ เปิดเช็คเสียงจากเครื่องนี้ตรงๆเลย นี่ ใส่พื้นหลัง ถ้าเราไม่เลือกอะไรมันก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นี่คือฟังก์ชันการขึ้น แนวตั้งแบบปกติธรรมดาง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อน
นี่คือฟังก์ชันการขึ้น แนวตั้ง
ถ้าจะเอาภาพมาใส่ก็เลือกแค่ภาพมาใส่แค่นั้นเอง
แล้วจะเอาภาพมาใส่ก็
ไม่มีอะไรซับซ้อน
เลือกแค่ภาพ
คือมันทำได้แค่นี้ครับถ้าขึ้นแนวตั้งปกติ โดยที่ไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้มันวุ่นวายนะครับ คือกดไลฟ์สด โดยค่ามาตรฐานของ YouTube พอเรากดไลฟ์สด มันก็จะเป็นแนวตั้งแบบนี้แหละครับ มันก็จะมีสลับกล้องอ่า แตะ มันก็จะสลับไปกล้องหลังมันก็จะไม่มีเราอยู่ในเฟรม มันจะไม่มีเราอยู่ในเฟรมภาพให้วืดวาดนะครับ พอเราแตะสลับกล้องไปกล้องหลังปุ๊บมันก็จะมีแต่รูปภาพที่เรามาใส่เป็นพื้นหลังนั่นแหละครับ มันก็จะไม่มีอะไรวืดวาดวืดวาดให้รำคาญตา แค่นี้นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มปิดไมค์ นะครับ แตะปิดหรือเปิดไมค์แค่นั้นเอง ใต้ปุ่มปิดหรือเปิดไมค์ก็จะเป็นรูปที่เป็นคล้ายๆเทียนไขที่จุดติด ก็คือฟังก์ชันรีทัชหน้าถ้าเราใช้กล้องหลังอยู่แล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร นอกจากว่าเราตัดมาใช้กล้องหน้า ตัดมาใช้กล้องหน้าปุ๊บเราแตะตรงรูปเนี่ยมันก็จะเป็นคำว่าฟีเจอร์ retouch เปิดอยู่นะครับมันก็จะทำให้เราหน้าเนียนขึ้นนิดหน่อยนะครับ ถ้าแตะปิดมันก็จะ หน้าก็ดำๆเหมือนเดิม จริงหน้าผมจะจะใช้ retouch หรือไม่ retouch ก็ยังดำเหมือนเดิม สวัสดีน้องปอมแปมสวัสดีเธอคือดวงใจนะครับสวัสดีคุณรัตนาพรนะครับ กำลังบ่นอยู่ว่า ทำไมมันมันมีอะไรไม่เข้าใจมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะ ว่าการขึ้นไลฟ์สด แนวตั้งแบบปกติไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยมันก็จะขึ้นแบบนี้เลย เพราะว่าในการขึ้นไลฟ์สดผ่าน YouTube ตรงๆอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะ ถ้าเราไม่ไปตั้งค่ามันหน้าจอเป็นแนวนอน ถ้าเราไม่ตั้งค่าอะไรมันก็จะขึ้นแนวตั้งแบบนี้แหละครับ มันก็จะมีเครื่องมืออยู่สี่ห้าตัว อันแรกก็คือสลับกล้องหน้าหลังแล้วแตะ มันก็สลับไปกล้องหลังกล้องหน้าแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ปุ่มปิดเปิดไมค์ปุ่ม retouch แล้วก็ปุ่มรูปคนจางๆอย่างคือแตะลงไปปุ๊บมันก็คือการเปลี่ยนพื้นหลัง นะครับ เราจะเอารูปอะไรมาใส่ ก็แค่นั้นเองนะครับ มันทำได้แค่นี้นะครับขึ้นไลฟ์ผ่าน YouTube ผ่านการขึ้นไลฟ์แบบแนวตั้งแบบตรงๆนี่นะครับอย่างเงี้ยถ้าเป็น ปรับเป็นแนวนอน ก่อนขึ้นไลฟ์มันก็จะไม่มีฟังก์ชันนี้ มันไม่สามารถเอาวิดีโอมาใส่ได้นะครับมันทำได้แค่เปลี่ยนพื้นหลังแค่นั้นเองเขาเรียกว่า ฟังก์ชันเปลี่ยน background แค่นี้เองนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องแปมขอบคุณคุณรัตนพรทักทายกันนะครับ ขอบคุณพี่มานาด้วยนะครับมันทำได้แค่นี้ครับถ้าเราไม่เอา background มาใส่มันก็จะเป็น พื้นสีเขียว green screen นะครับถ้าเราไม่ใช้งานมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือกล้องหลัง เราไม่ใช้งานก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนกล้องหน้าก็ตัดสลับกลับมา มันก็มีแค่นี้เองครับ นี่คือขึ้นไลฟ์แบบ แนวตั้งผ่าน YouTube ตรงๆ ส่วนการจะเอา คลิปวิดีโอมาเปิดมาเล่นหรืออะไรต่างๆเราต้องขึ้นแบบแชร์หน้าจอซึ่งมันต้องเลือกก่อนที่เราจะขึ้นไลฟ์ว่าเราจะเล่นแบบไหนเราจะขึ้นไลฟ์แบบไหนนะครับ เลือกหัวข้อก่อน อันนี้คือขึ้นไลฟ์แบบแนวตั้งปกตินะครับ ถ้าเราจะเอาวิดีโอมาเปิดเราต้องขึ้นไลฟ์ผ่านแชร์หน้าจอ มันถึงจะทำได้นะครับคือทุกอย่างเราทำในเครื่องมันก็จะไปในไลฟ์หมด นะครับต้องต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเราขึ้นแบบนี้แล้วมันก็จะทำอะไรไม่ได้มันทำได้อีกอย่างก็คือ ทำไฮไลท์ทำไฮไลท์ก็คือเราจะต้องไลฟ์ผ่านไปห้านาทีสิบนาทีแล้วนะครับมันถึงจะทำไฮไลท์ได้ เพราะว่าการทำไฮไลท์เนี่ยบันทึกไฮไลท์มันไม่ได้บันทึกไปบันทึกไปข้างหน้านะครับ มันจะบันทึกจากที่เรากดปุ๊บมันจะบันทึกย้อนหลังที่เราพูดมาที่เราขึ้นไลฟ์ผ่านมาแล้วนะครับ แต่ถ้าเราขึ้นไลฟ์ปุ๊บแล้วเรากดทำไฮไลท์เลยมันจะบอกว่าความยาวยังไม่พอ มันจะยังไม่ถึงห้านาทีเราต้องขึ้นไลฟ์ไปห้านาทีก่อน นะครับ มันจะบันทึกย้อนหลังไปนะครับ การบันทึกไฮไลท์เนี่ย ส่วนปุ่มที่ทำได้ก็คือ background เนี่ยถ้าเราแตะลงไปที่แรก มันก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ มันจะเป็น green screen นะครับ เป็นแบบนี้ คือถ้าเราไม่ใส่อะไรเลย ทีนี้เราเราไม่อยากได้เขียวๆเราก็เอาเลือกเอารูปมาเปลี่ยนใส่แค่นั้นเอง มันทำได้แค่นี้นะครับ ย้ำว่ามันทำได้แค่นี้นะครับ การขึ้นไลฟ์สดผ่าน YouTube ตรงๆ มันไม่มีความสามารถในการไปเอาวิดีโอมาเปิดนะครับ มันทำได้แค่นี้นะครับ เปลี่ยนภาพพื้นหลัง ถ้าเราไม่อยากให้เราวืดวาดวืดวาดอยู่ในอย่างนี้ เราก็แค่กด สลับกล้องไป นี่มันก็จะโชว์แต่ภาพพื้นหลังตลอดแบบนี้ มันจะไม่มีเราวืดวาดวืดวาดอยู่ในหน้าจอนะครับ สวัสดีพี่มาสวัสดียายแอลนะครับ เมื่อเช้าผมขึ้นแบบแชร์หน้าจอแล้วนะครับ ลองทำให้ดูว่าถ้าเราอยากเปิดคลิปเปิดอะไรให้มันโชว์ในไลฟ์เราต้องขึ้นแบบแชร์หน้าจอ เราก็เล่นอะไรอยู่ในเครื่องนั่นแหละมันก็ออกไปให้เพื่อนเห็นได้ ส่วนนี้ก็คือขึ้นแบบไลฟ์สดแบบแนวตั้งปกติไม่ได้ตั้งค่าอะไรให้ซับซ้อน มันทำได้แค่เปลี่ยนพื้นหลัง นะครับ แค่นั้นเอง เปลี่ยนพื้นหลังบันทึก background ไอ้บันทึกไฮไลท์เปลี่ยน retouch หน้าปิดไมค์สลับกล้องแค่นี้เองครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะมาทักทายกัน เสียงผมน่าจะได้นะ เดี๋ยวขอเช็คเสียงหน่อย
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่
อันนี้คือเสียงของโทรศัพท์ตรงๆนะ ผมไม่ได้ต่ออะไรเพิ่มแยก เพราะว่าเหมือนมันมีปัญหาเรื่องเวลาเราพูดไปเนี่ยมันมีช็อตช็อตอ่ะ
ผมไม่ได้ต่ออะไรเพิ่มแยก
มันน่าจะเป็นที่ระบบของ YouTube มากกว่าเนาะ
หาเรื่อง เวลา
หรือว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตผมไม่ดีก็ไม่รู้ครับ มันเลยมีช็อตช็อต
มันน่าจะเป็นที่ระบบของ
รบกวน
YouTube
โอเค เปิด เปิดฟังแล้ว นะครับ
หรือว่าสัญญาณ
มันน่าจะเป็นที่ระบบของ YouTube แหละ เพราะว่าผมขึ้นไลฟ์ไอ้ Facebook ไม่เห็นมันมีช็อตสักแกกเลย เสียงมันก็ไม่มีอะไร ทั้งทั้งที่ทำเหมือนกันทุกอย่างนะครับ จะต่อไมค์หรือไม่ต่อไมค์มันก็เหมือนกัน อันนี้คือถ้าเราไม่อยากให้มีอะไรมันมาปนในหน้าจอเรา เราก็สลับไปกล้องหลังแค่นั้นเองครับ อากาศร้อนครับ นี่ผมถ่ายอยู่บนลานจอดรถชั้น ห้าของเซ็นทรัลพระรามสามเมื่อวันก่อนนะครับ มันสามารถที่จะเลือกเอามาใส่ได้ว่าเราจะเลือกอะไร แต่ข้อข้อด้อยของการขึ้นไลฟ์แนวตั้งเนี่ยคือมันทำได้แค่นี้ มันไม่สามารถที่จะ เราจะเปลี่ยนก็ต้องเข้ามาเลือกว่าเราจะเอารูปอะไรมาใส่แค่นั้นเองครับ มันไม่สามารถที่จะเอา วิดีโอวิดีโออะไรต่างๆมาใส่ได้นะครับ มันได้อยู่แค่นี้ ซึ่งเมื่อก่อนนี้มันไม่สามารถทำได้ด้วยซ้ำไปนะครับ มันไม่สามารถทำได้เลย อันนี้มันจริงๆแล้วมันเป็นฟังก์ชันที่มันติดมาจากอ่า เขาเรียกว่า คลิป Short มันเป็นฟังก์ชันที่มากับ เวลาเราจะทำวิดีโอ Short มันจะมีอยู่นะครับในหน้าเรากดเข้าไปคำว่า Short ใช่ไหมมันจะมีฟังก์ชันนี้อยู่ นะครับไม่ว่าเราจะ ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วเอา background เป็นพื้นหลังหรือว่าถ่ายอะไรต่างๆแล้วเอา เอาวิดีโอหรือเอาภาพนิ่งมาเป็นพื้นหลังนี่คือฟังก์ชันที่ติดมาจาก Short นะครับ มันให้เราใช้ได้ในการไลฟ์สด มันก็เลยทำได้แค่เอาภาพมาใส่เป็นพื้นหลังแค่นั้นเองมันไม่สามารถเอารูปเออเอาคลิปวิดีโอมาใส่แทนรูปภาพได้ มันเป็นฟังก์ชันที่ติดมาจาก Short นะครับ ซึ่งถ้าเราเลือกว่า Short มันก็จะมีเครื่องมืออีกเยอะเลยนะครับยาวเป็นพืชเลย ใครที่ทำคลิป Short กดเข้าไปเครื่องหมายบวกแล้วเลือก Short มันน่าจะมีเครื่องหมายเยอะแยะเลยกับหน้ากล้องความเร็วของคลิปตัวจับเวลาเอฟเฟกต์ green screen retouch filter การจัดแสงแฟลชอะไรต่างๆเยอะแยะเลยมันมีจะมี เครื่องมืออยู่ในนี้นะเวลาเราจะทำคลิป Short ในหน้าช่องเรานะเราเข้าหน้าช่องเราแล้วเราก็กดเครื่องหมายบวก ทีนี้มันก็จะมีหัวข้อให้เราเลือกว่าเราจะไลฟ์สดหรือเราจะอัพคลิปวิดีโอ เดี๋ยวผมปิด background ก่อนดีกว่า มันก็จะมีอยู่ในนี้เห็นไหม เราจะเลือกว่าเราจะ สร้าง Short พอเราเลือกหัวข้อจะสร้าง Short มันก็จะมีเครื่องมืออยู่แถบด้านข้างของจอนี่เพียบเลย มันก็จะมีให้เราทำสารพัดเลยแต่คลี่ลงมามันก็จะยาวเหยียดเต็มหน้าจอเลย มันก็จะมีคำสั่งต่างๆว่าให้เราทำอะไรได้นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันการ รูปคนเนี่ยมันมาจาก Short นั่นแหละมันมันมันให้เราใช้ได้ในการไลฟ์สด มันก็เลยทำได้แค่เอาภาพนิ่งมาใส่เป็นพื้นหลังแค่นั้นเองนะครับ เพราะงั้น มันก็จะมีหน้าอยู่ของเราเข้าหน้าช่องมันจะมีหลักๆเลยก็คือวิดีโอใช่ไหมเราอัปโหลดวิดีโอเราก็เลือกหัวข้อนี้เราจะสร้างคลิป Short เราก็เลือกหัวข้อ Short นะครับส่วนการที่เราจะใช้เครื่องมืออะไรต่างๆของ Short เราก็แตะที่มุมจอเนี่ยมันก็จะมีเครื่องมือ โชว์ออกมาอยู่ว่าเราจะทำอะไร เราอาจจะมีคลิปวิดีโออยู่ในเครื่องอยู่แล้วแล้วเราก็ถ่ายเราเองโดยเอาคลิปวิดีโอเป็นพื้นหลังได้นะครับ สมมติว่าผมอยากทำ Short ตอนเนี้ย พื้นหลังผมมันเป็นผนังเป็นตู้เย็นเนี่ยมันไม่น่าดูผมก็สามารถที่จะเอาคลิปวิดีโอในเครื่องนี้ใส่เป็นพื้นหลังแล้วผมก็ถ่ายตัวเองพูดไป เหมือนในคลิปที่เราเห็นใน Short ที่เขาบอกว่า green screen จากอันโน้นอันนี้ คลิปคนไต่หน้าผาอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันนะครับสวัสดีพี่อัชรานะครับ สวัสดีเจ้าลุงมิตรขอบคุณนะครับพี่อัชรา กำลังอธิ